หมูป่าอายุจักเดือนพร้อมผสมพันธุ์ วิธีการสังเกตหมูป่าพร้อมผสมพันธุ์เราจะสังเกตแบบใดหมูป่าตั้งท้องจักเดือน1 ปีหมูป่าสามารถให้ลูกได้กี่ครั้งเมื่อนี้เกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวจะมาเล่าให้พี่น้องได้รับชมครับผมสวัสดีครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับผมเมื่อนี้เราจะมาเล่านะครับสำหรับท่านใดสนใจเลี้ยงหมูป่านะครับเราจะมาเล่าให้ฟังว่าเรามีหน้าที่หยังแน่แล้วก็หมูป่าเราจะพร้อมผสมพันธุ์ตั้งท้องในอายุจักเดือนนะครับเนาะข้อที่หนึ่งเลยครับผมหมูป่าของเรานะครับเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆนะครับอายุกี่เดือนนะครับพร้อมผสมพันธุ์ได้นะครับอายุตั้งแต่7 เดือนขึ้นไปนะครับผมหมูป่าของเราจะพร้อมผสมพันธุ์ได้เราวิธีการสังเกตหมูป่าพร้อมผสมพันธุ์หรือว่าเป็นสัดนะครับเราจะสังเกตแบบใดนะครับผมขอสังเกตหมูป่าที่พร้อมผสมพันธุ์นะครับอวัยวะจะแดงบวมนะครับผมแล้วก็จะอยู่นิ่งนะครับผมจะอยู่นิ่งให้ตัวผู้โค้มนะครับถ้าเขามีตัวผู้อยู่ใกล้ๆนะครับตัวผู้จะขึ้นโค้มนะครับหรือว่าเขาจะยำปากจับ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 แล้วก็มีน้ำลายออกมานะครับตัวผู้คือเขาอยากผสมพันธุ์นะครับผมหมูป่าตั้งท้องอายุจักเดือนนะครับผมหมูป่านะครับตั้งท้องประมาณ4 เดือนนะครับผม4 เดือนก็จะคลอดลูกนะครับแล้วหมูป่า1 ปีให้ลูกจักเทื่อนะครับผมหมูป่า1 ปีจะให้ลูกเฮ้าประมาณ2 เทื่อนะครับอย่างมากสุดประมาณ2 เทื่อคือหมูป่าตั้งท้อง4 เดือนนะครับแล้วก็คลอดนะครับคลอด1 เดือนแยกลูกออกนะครับแล้วอีกเดือนหนึ่งก็จะผสมพันธุ์แล้วก็ประมาณ4 เดือนนะครับก็จะออกลูกให้เฮ้านะครับผมคือปีนึงเขาจะได้2 ชุดนะครับผมแม่หมูชุดแรกนะครับแม่แรกนะครับเขาจะให้ลูกบ่ดกนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นแม่ไม่อยู่แต่ว่าชุด2ชุด3ไปจะเริ่มดกขึ้นดกขึ้นนะครับผมอันนี้หมูป่าที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นแม่แรกนะครับแม่แรกก็จะให้5 ตัวครับผม5 ตัวก็ถือว่าผ่านนะครับผมจะมีตัวแม่4ตัวผู้1นะครับคอกนี้นะครับเนาะออกได้ประมาณ 4-5 มื้อครับผมอันนี้ออกมือนี่นะครับผมออกมือนี่วังนึงนี่ครับผมออกมา6 ตัวดำปื๊ดปื้อนะครับผมออกมา6 ตัวตัวแม่4 ตัวตัวผู้2 ตัวนะครับเป็นแม่แรกคือกันก็ถือว่าผ่านนะครับผ่านหาไปก็ถือว่าโอเคนะครับชุดแรกเดี๋ยวชุดที่2ชุดที่3ขึ้นไปเรื่อยๆก็จะเริ่ม7 8 9 10ไปนะครับอันนี้เป็นหมูป่าลูกผสมนะครับผมเป็นหมูป่าลูกผสมเป็นสายพันธุ์หมูป่าเหมยซานสายพันธุ์ลูกดกผสมกับหมูป่าบ้านเฮานะครับ ก็เฮ็ดให้ออกมานะครับ ร่างกายแข็งแรงให้ลูกดกนะครับ คือผมเลี้ยงมานี่ผมบ่ได้ให้ยาให้หยังเลยผมเลี้ยงตามธรรมชาติอาหารของเขาก็จะเป็นต้นกล้วยผักบุ้งหญ้าหวานอิสราเอลลำอ่อนนะครับแล้วก็น้ำนะครับหรือว่าเศษอาหารบักหุ่งเปลือกผลไม้ต่างๆนะครับเขาก็มาถิ่มลงได้นะครับผมหมูของเขาก็จะกิน ตัวนี้ตั้งท้องได้ประมาณ1เดือนนะครับผม1เดือนกว่าๆผมก็จะทำการกั้นคอกนะครับ กั้นคอกเพื่อจะให้ตัวผู้กับตัวแม่แยกกัน โอกาสแท้งนะครับคือตัวผู้มันจะคุ้มเสื่องอยู่เรื่อยๆนะครับมันก็จะรุดแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ข้อดี ข้อป้องกันของเฮาคือเฮาต้องกั้นคอกนะครับเหมือนหมูแม่พันธุ์ฟังนี้ครับผม พอดีว่าเฮารู้ว่าหมูของเฮาท้องแล้ว เฮาก็ แยกล็อกไผล็อกมันนะครับผม หมูป่าเลี้ยงง่ายครับผมเลี้ยงง่าย แต่ว่าเวลาคลอดนี่บางตัวคลอดยาก บางตัวคลอดง่าย แม่นี่นะครับผมแม่นี่คลอดผิดท่าอยู่ตัวนึงนะครับแต่ว่าเฮาบ่ได้ซอยออกเองได้นะครับ ตัวนี้ คลอดผิดท่าอยู่2ตัวนะครับคือเอาขาออกนะครับบอกหัวออก หอยต้นเต้นอยู่หันนะครับผมเฮาก็ทำการดึงออกมาซอยนะครับจริงๆก็จะออกได้อยู่แต่ว่า เฮาย่านมีโอกาสสูญเสียของลูกหมูนะครับหรือว่าย่านลูกหมูของเฮาตายนั่นเองนะครับเฮาก็ต้องซอยเหลือนะครับผม วิธีการสังเกตว่าหมูของเฮาจะออกลูกนะครับผม อวัยวะเพศนี่ครับ บวมเป้งนะครับบวมนะครับผิดสังเกตนะครับบวมคล้ายๆครับ เป็นสัตว์นะครับแล้วก็อวัยวะเพศจะแดงนะครับเต้านมจะไข่นะครับเต้านมจะไข่แบบนี้นะครับผมนี่ เต้านมจะไข่ แล้วจะเอาเฟืองนะครับไข่บ่มีเฟืองนี่เขาจะดุดหาเศษ เล็กๆน้อยๆเศษฟางเศษอิหยังนะครับจะไม่เฮ็ดหั่งนะครับผมจะไม่เฮ็ดหั่งแล้วก็ดุดเข้าไปนะครับคล้ายๆว่าเจ็บท้องอยากออกลูกแล้วก็เฮ็ดหั่งออกลูกนะครับผม นั่นก็คือเฮาก็ จะเตรียมตัวได้ว่าหมูของเฮาจะออกลูกนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้เฮามีแม่พันธุ์อยู่3นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปลานะครับ ปลาแล้วก็พ่อเป็นเหมยซานกับ หมูป่านะครับแล้วก็มีแม่2แม่นะครับ เหมยซานกับปลาผสมกันนะครับตอนนี้เขามีอยู่3แม่นะครับซึ่งให้ลูกชุดแรก แล้วเราจะเก็บนะครับแม่พันธุ์แม่หมูน้อยนะครับตัวหมูน้อยไว้คอกละ2ตัวนะครับเป็น4ตัวเพื่อเราจะขยายนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับเราก็จะแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงนะครับผมหรือว่าจะมี พ่อค้ามารับเอาทีนะครับผมแต่ว่าก็ถูกสั่งจองมาแล้วครับว่าเพื่อนจะเอาไปเลี้ยงนะครับเพื่อจะเป็น เลี้ยงเพื่อธุรกิจฟาร์มหมูนะครับผม เลี้ยงธุรกิจเป็น ฟาร์มหมูป่านะครับของผมก็ จะ เลี้ยงเป็นธุรกิจเหมือนกันครับผมเพราะว่าเราได้ เตรียมนะครับเรากับปลูกกล้วยนะครับผมปลูกต้นกล้วยไว้เพื่อเป็นอาหารเสริม แก่หมูป่าของเรานะครับเราก็จะลดต้นทุนนะครับเราก็จะให้ห้ำแน่แล้วก็มาสับต้นกล้วยให้แน่ถ้าหมูป่าตัวน้อยๆเราก็ได้บดนะครับผมถ้าเป็นหมูป่าที่อายุ4 เดือนขึ้นไปนะครับเราสับเป็นนั่งหั่นแล้วก็โยนให้หมูป่าก็จะแหนกินกวบๆๆๆแล้วครับผมข้อดีของต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยเฮ็ดให้ท้องบ่เสียนะครับจะบ่ให้ขี้เหลวนะครับผมอาจจะขี้เป็นก้อนนะครับผม เป็นก้อน ส่วนหมากส่วนผลของเราก็เอาไปกินนะครับต้นกล้วยของเรามีประโยชน์หลากหลายท่านใดสนใจเลี้ยงหมูป่านะครับหรือเรายังบ่ได้เอาหมูป่ามาเราก็ไปหาปลูกสิ่งของนะครับจะปลูกเป็นอาหารหมูของเราเพื่อเราเอาหมูมาแล้วเราจะลดต้นทุนนะครับเราจะ บ่ได้สิ้นเปลืองค่าอาหารนะครับผม สำหรับหมู4ตัวนี่นะครับ1 อาทิตย์จะตก ลำอ่อนอยู่ประมาณ 20,000 นะครับผม20,000 20 กว่ากิโลนะครับผม คือ20 กิโลประมาณ150นะครับ150อาทิตย์ละ 20,000 นะครับอาทิตย์ละ150 บาทนะครับเมื่อหมูของเรามีลูกนะครับ มีลูกให้นมเราก็จะให้หลายขึ้นมาจากหน่อยนะครับผมแต่ว่าเราก็มีอาหารเสริมเรื่อยๆนะครับ เป็นพวกบกหุ่งสุกหรือว่าเศษผลไม้นะครับ แต่ว่าเศษอาหารเราก็บ่ได้ให้นะครับเพราะว่าอาหารเราบ่ได้หลายปานนั้นนะครับผม ถ้าผู้ใดมีแหล่ง ตามร้านอาหารจังซี่นะครับเราก็ไปหาขอนำเพิ่นได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องเช็คเบิ่งดีๆมันจะมีไม้จิ้มฟันมีหยังบ่นะครับเนาะอาจจะเกิดอันตรายแก่หมูของเราได้นะครับผม หรือว่ามีฟันปลอมติดมานะครับ <laughs> ฟันปลอมหรือว่าฟันเหล็กติดมาจังซี่ก็อาจจะเป็นอันตรายแก่หมูของเราได้ครับผม อันนี้ก็ 2-3 มื้อเราก็จะทำการกั้นคอกแยกหมูออกจากกันนะครับเพื่อความปลอดภัยของแม่หมูนะครับจะบ่ได้ท้องนะครับ แต่หมูป่าของเราออกมา2คอกนะครับบ่มีการตายนะครับผมบ่มีการตายในท้องบ่มีการออกมาตายนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าเป็นหมูขาวก็ หมูขาวออกมาดกครับผม ก็มีโอกาสตายมาจากในท้องนะครับ แล้วก็เราก็ต้องทำคลอดแน่ ให้ยา ตัดสะดือตอนตัดแขวนะครับ อันนั้นก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เลี้ยงหมูป่าเลี้ยงง่ายนะครับผมเลี้ยงง่าย ไร่ดวงดาวก็เลี้ยงแบบง่ายๆแหละครับผม ไร่ดวงดาวเป็นสวนเกษตรผสมผสานนะครับแต่เราก็มีเศษพืชผักหลายนะครับ ก็เพียงพอแก่หมูป่าของเรา ต่อไปเราจะเพิ่มแม่พันธุ์อีก4ตัวครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากได้ลูกหมูป่าของเฮาไปเลี้ยงนะครับก็สามารถติดต่อมา ไลน์ ID ของเฮาได้นะครับ มีที่333นะครับเป็นภาษาอังกฤษหรือว่า MATEE 333ครับผมเฮาสามารถแอดไลน์มาสอบถามว่าลูกหมูป่าของเฮาเหลือบ่นะครับ ก็สามารถหรือว่ามีข้อปรึกษาอีหยังก็สามารถ ติดต่อมาได้นะครับบ่ว่าก็จะเป็นการ เลี้ยงวัว เลี้ยงหมู ปลูกพืชแบบผสมผสานนะครับหรือว่าการดูแลกล้วยชนิดต่างๆนะครับเฮามีความรู้ พร้อมที่จะแบ่งปันพี่น้อง มารับชมครับผม ก็ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับพาพี่พาน้องมารับชมเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับ